สวัสดีจ้ะ นี่นะ ก็หลังจากที่ฝนแรงมาสองวัน ต้องมาฉีดน้ำให้เขานะ ก็เริ่มแตกแตกใบใหม่แล้วแหละ ผักทุกชนิดก็เริ่มแตกใบใหม่แล้วนะ ฉีดน้ำให้เขาจ้ะ เดี๋ยวเขาจะเหี่ยวเพราะฝนไม่ตกมาสองวันหรือว่าประมาณหนึ่งวันเต็มๆนะ ตั้งแต่ เมื่อวาน วันนี้ นะ ก็มีการเสียหายบ้างจากการตก ก็ไม่เป็นไรเอาที่ได้ เพราะเราก็ไม่ได้เพาะหมดนะ ในการซื้อ ในแต่ละห่อนะ หยิบเอามานิดเดียวเอง พอทำพอหมดสุดแล้วก็คงจะไม่เป็นยาปลูกให้หมดได้ กินไม่ทัน ฉีดยาให้เขา เขาเรียกยาบำรุงใบนะ พร้อมๆกับการรดน้ำเลย มันก็มีบ้างบางต้นก็ขึ้นบางต้นก็ไม่ขึ้น บางต้นขึ้นมาแล้วฝนตกมันก็หล่มลงไป แต่ก็เยอะอยู่ยังปลูกได้เยอะอยู่ นี่เราใส่ยาบำรุงใบให้เขาด้วยนะ ก็คงจะสักหกวันเจ็ดวันแล้วไม่ตั้งแต่เขางอกมา ไม่ได้นับนะลืมแล้ว ก็ทำไปเรื่อยๆจ้ะ ฉีดให้โชคเลยนะ เพราะเดี๋ยวดินเขาจะแห้งแล้วเขาจะมีปัญหาเรื่องการเจริญเติบโต นี่ก็สนใจพอได้ทำแล้วนะ ขนาดว่าเขาขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างแบบนี้ นี่ถ้าเอามาเพาะหมดทั้งถุงนะ ตายเลย ปลูกไม่ทัน อันนี้ก็ต้นฟักทองนะ ก็แห้งเหมือนกัน เราฉีดน้ำเขาให้เปียกนะ ให้เป็นการให้ปุ๋ยทางใบด้วยนะ ทั้งทางใบทางรากเลย เขากำลังจะทอดยอดแล้วแหละ แต่ก็ยังไม่ได้เอาไปปลูกลงแปลงนะ เพราะสมใจคิดว่าจะต้องฉีดยาให้ หญ้ามันตายไปสักนิดนึงก่อน เดี๋ยวมันจะโตไม่ทันนะ ฉีดให้โชคเลย เป็นการให้ปุ๋ยด้วย เป็นปุ๋ยน้ำเล็กๆน้อยๆ เพื่อให้รากเขาได้แข็งแรง อันนี้ถ้าว่าเราไม่เอาไว้ในนี้นะ คงจะเรียบร้อยนะ เรียบร้อยสัตว์ต่างๆ นี่เขาสวยเห็นไหม ยังไม่มีรอยกัดรอยแทะเลยนะ จัดว่าสวยเลยแหละ เริ่มแตกใบที่สามแล้วจ้ะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะจ๊ะ สำหรับการ บำรุงต้นไม้ที่เพิ่งเพาะ สวัสดีจ้า